ขอโทษนะครับที่ต้องทำให้น้องๆหลายๆคนหัวเสียกับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะ เรื่องนั้นผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของบทวิเคราะห์ของ AI ไปนะครับ คือภาพอาการของต้นข้าว ที่เราเห็นมันมีอาการไหม้ๆก้านๆเหลืองๆบริเวณปลายใบเนาะ ก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ประกอบการบรรยายตรงข้างล่างนี้ก็แล้วกันว่าเป็น ให้เป็นภาพตัวอย่าง ซึ่งผมพูดหลายคลิปมากครับเพื่อนๆ เข้าใจอยู่ครับว่าการเข้าถึงเนื้อหาถ้าไม่เข้าผ่านหน้าโปรไฟล์แล้วถ่ายฟีด ไปหาในคลังของคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆก็คงจะเข้าถึงเนื้อหาพวกนั้นลำบาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมารีรันกับเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจอีกครั้งนึงก็แล้วกันสำหรับคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยเข้าถึงคอนเทนต์ผมเลยนะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเห็นสภาพอาการต้นข้าวมันเป็นแบบนี้นะ ผมจะย้อนความ ไปอย่างน้อยๆ15วันครับ15วันนี้บอกอะไรครับ15วันนี้มันจะบอกถึงประวัติ ของกิจกรรมต่างๆที่เราทำมาในแปลงนาเราอะนะ พอย้อนหลังไป15วันแล้วเราก็มาดูสภาพแวดล้อมครับ สภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ ของปัญหาที่เกิดขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่น มันเป็นที่ขอบคันนาไหมมันเป็นกลางแปลงไหมมันเป็นที่ลุ่มลึกมันเป็นที่ใต้ร่มเงาไหม เราจะมาพิจารณา องค์รวมของสภาพแวดล้อมประมาณนี้เนาะ ทีนี้ วิธีดูว่า แล้วสรุปแล้วมันเกิดจากอะไร ถ้าเราไม่คิดจะหาต้นเหตุของปัญหาที่เป็นจุดกำเนิดของมันจริงๆอ่ะเราก็จะควบคุมมันยาก เพราะทุกครั้งที่เราเห็น 99% บอกว่ามันเป็นอะไรครับ เป็นอะไร ไวรัสบ้างละแบคทีเรียบ้างละเชื้อราบ้างละถูกไหมครับ จริงอยู่ครับผมไม่เถียงนั่นมันคือผลพวงสุดท้าย นั่นมันคือผลสัมฤทธิ์สุดท้ายของสิ่งที่เกิด แต่มันไม่ได้เป็นจุด กำเนิดเริ่มต้น ของสิ่งที่เกิดเพราะสิ่งที่เกิดมันมีตัวกระทำ ก่อนหน้านั้นมาแล้ว นะครับ ซึ่งไอตัวกระทำก่อนหน้านั้นจาก ภาพที่ผมวิเคราะห์ที่ผมหัวร้อนกับ AI ก็คือ การใช้สารเคมีเข้มข้น แต่ AI ก็ไปวิเคราะห์ว่าอะไร ขาดปุ๋ยบ้างละขาดน้ำบ้างละน้ำเกินบ้างละออกซิเจนต่ำบ้างละสภาพดินอินทรีย์วัตถุสูงเกินบ้างละแก๊สในดินมากบ้างละความร้อนสะสมในดินบ้างละขาดโพแทสเซียมบ้างละขาดฟอสเฟตบ้างละขาดกำมะถันบ้างละซิงค์บ้างละ พอผมได้ยินคำตอบของ AI อย่างนี้ปุ๊บผมถึงบางอ้อเลยนะครับผมถึงบางอ้อว่า เชี่ยนี่แม่งมึงเอาคำตอบจาก ตำราวิชาการเก่าๆมาใช้กับกูเหรอวะ มึงบังอาจมาก มึงบังอาจมาก มึงกล้าดีขนาดไหนวะ ถึงกล้าเอาข้อมูลแบบบิดเบี้ยว ข้อมูลแบบผิดเพี้ยนอย่างนี้มาให้กูเสิร์ฟ มาให้กูเสพอะ จัดหนักไปชุดหนึ่ง เข้าใจว่าเดี๋ยวอัลกอริทึมมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปครับ มันควรจะซักประวัติผู้ป่วยก่อนนะครับ แต่ไม่ซักประวัติอะ อยู่ๆก็ยัดเยียดคำตอบมาเลย ยัดเยียดคำตอบมาเลย มันก็ตลกดีอะ <laughs> ทั้งๆที่มันก็ทำได้แต่มันไม่ทำ มันก็แปลกๆอะนะ ผมก็ไม่ถามว่าเชื่อไหม ไม่ได้เชื่อร้อยครับ ไม่ได้เชื่อร้อย เอาตีแต่ว่า 50% ที่เชื่อได้ แต่อีก 50% ต้องใช้ ภูมิปัญญาของเราเอง เป็นตัวตัดสินครับ เอาสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ สารเคมีครับเพื่อนๆ จากการซักประวัติของผู้ป่วยก็ได้ประวัติมาว่าไปพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนแล้วก็แมลง มันก็เลย เกิดปัญหา แต่มันไม่ได้เกิดปัญหาไอ้อาทิตย์แรกนะครับ ในสัปดาห์แรกนะ มันหลังจากพ่นไปประมาณเกือบๆ10วันนะครับ มันถึงจะเกิดเริ่มค่อยๆเกิดปัญหาที่บริเวณปลายก่อน แล้วก็ค่อยๆลามลงไป ตรงส่วนข้างล่างครับ เวลาเราดูเราจะดูว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะหยุดไหมอ่ะ หยุดครับ ถ้าคุณตัดน้ำหยุด ถ้าคุณตัดน้ำมาหยุด หยุดครับ ทีนี้ไอ้กลไกการตัดน้ำเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องอะไร กลไกการตัดน้ำมันจะไปช่วยกระตุ้นทำให้ข้าวมันแตกใบใหม่ เป็นคุณคนนึงละ เอาคุณไปยืนทรมานนะครับ น้ำก็ไม่กิน น้ำก็ไม่ได้กิน นอนก็ไม่ได้นอน พักก็ไม่ได้พัก คุณคิดว่าคุณจะพยายามทุรนทุรายเอาตัวรอดไหมครับ เหมือนกันครับ ข้าวก็เหมือนกัน เมื่อเราตัดวงจรของแหล่งอาหารโดยการเอาความชื้นออกเนี่ย มันก็จะพยายามทุรนทุรายทั้งเรื่องของการแตกรากไหม ทั้งเรื่องของการส่งใบอ่อนไหม มาชดเชยของที่เสียหาย นี่ก็คือกลไกที่ พืชมันปรับตัวครับ อย่าเชื่อคอมเมนต์อีกนะครับว่าพูดมาตั้งนานแล้ววิธีการจัดการวิธีการป้องกันวิธีการแก้ไขปัญหาต้องทำยังไง เอ้า แต่ไอที่พูดเนี่ยประโยคบอกเล่าเนี่ยมันคือคำตอบในตัวเลยนะครับ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนี่แสดงว่า คุณไม่มีพรสวรรค์เรื่องการทำเกษตรแล้วล่ะครับ